ศึกอิมิเนนต์ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับอังคารที่ 12 กรกฎาคม 59 โดยโปรโมเตอร์สมบูรณ์นิรุติเมธีหรือว่าทนายต่อยครับ มาดูทางด้านของยอดซูซันสโชคนิตยาครับ ลูกศิษย์ของกำนันวุฒิกระบี่ผู้ล่วงลับไปนะครับพบกับลมหวนศิษย์ลมหนาวครับ ลูกพี่เนี่ยเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้ก็ลูกน้องก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปครับ127 ปอนด์ครับมวยคู่นี้ครับยอดซูซันสโชคนิตยากับลมหวนศิษย์ลมหนาวนี่เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งนะครับเมื่อ 17 มิถุนายน 59 ที่ผ่านมานั่นเองก็คือไฟล่าสุดนะครับลมหวนนี่พลิกแพ้ยอดซูซันครับขึ้นมาเป็นต่อไฟนี้ก็เช่นกันนะครับ ลมหวนก็ขึ้นมาเป็นต่อนะครับแต่เดินทางมาถึงยกที่3นี่ยอดซูซันพลิกมาต่อ19แล้วครับ กรรมการบุญภาปรากฏผลครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับพยายามเดิน เสาหมัดครับ ยอดซูซันก็รับตีครับรูปร่างสูงยาวกว่าตีเข่าขวาไป กรรมการแยกออกมาครับ แข้งซ้ายครับ ยอดซูซันนี่ตั้งแต่ปล่อยเวทปล่อยน้ำหนักขึ้นมาภาคนี้นี่ตีแม่ ชกได้แข็งแรงนะครับตีได้ระเบิดเถิดเทิงครับ ตีเข่าขวากรรมการแงะออกมาครับ ลุยต่อครับลมหวน แทงขวาดอกนี้ โอ้โหจึกเลยครับแล้วก็วางแข้งขวาตามครับ ในครับ คือรูปร่างแกดีอยู่แล้วครับยอดซูซันครับ ลมหวนเองก็เพิ่งจะจบม.6 นะครับ นักชกจากทางฝั่งภาคตะวันออกครับยอดซูซันนี่กระบี่ครับวางแข้งซ้ายครับ โอ้เจ็บแล้วครับทางด้านของลมหวนครับโดนชุดใหญ่เลยครับ ยอดซูซันครับจัดให้ครับของฝากจากกระบี่ครับโอ้โหกระทุ้งเข่าซ้ายเข่าขวาครับเข่าซ้ายครับไหวไม่ไหวครับไม่ยอมทิ้งตัวครับลมหวนครับ ยังทนทายาทอยู่ครับมู่แทงขวาแทงซ้ายแทงขวาแทงซ้ายครับ ซ้ายมาครับ งัดศอกขวาครับ เสียบขวาครับ แทงขวาครับ ซ้ายครับ พยายามจะบวกศอกคืนครับทางด้านของลมหวนเจอซ้ายของยอดซูซันครับ โอ้โหชุดใหญ่ๆครับคือไปออกอาการว่าเจ็บว่าจุกนะครับยอดซูซันนี่ไม่ปล่อยวินาทีทองครับ วางแข้งซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับ กรรมการบุญพาแยกออกมาครับ หมดยกที่3ครับโอ้โหได้น้ำได้เนื้อเหลือเกินนะครับยกนี้ยอดซูซันสโชคนิตยาครับ เนี่ยครับ ทางด้านของสอแดงแล้วก็โปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรครับในฐานะหัวหน้ากลุ่มบ้านพลเมืองดีครับ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทนายต่อยอยู่ครับ ยกที่4ครับคุณผู้ชมครับตลาดหลักทรัพย์นี่ขยับไปอยู่ที่ทางด้านของยอดซูซันต่อ 5-1 ครับ มีฉีดยาลมหวนนี่ 50,000 บาทด้วยกันครับ ยังมองว่าหมัดของลมหวนนี่ยังมีพิษสงอยู่นะครับ แม้ว่าจะโดนเข่าไปอ่วมแต่ว่าก็มองว่าแหมถ้าเกิดยอดซูซันโดน ซึ่งก็โดนหมัดไม่ค่อยได้นะครับ อาจจะมีหงายท้องครับก็เลยไม่กล้าต่อกันไกลครับเซียนมวย ก็พินิจพิเคราะห์ไปแล้วครับเรื่องของอนาคตครับพอมองไม่เห็นครับ แข้งซ้ายแล้ว ล้มลงไปครับ เดินต่อครับลมหวนครับ เสียแขกนะครับอัดฉีด 50,000 บาท ในก็ต้องไล่ขาแล้วครับลมหวนครับ ลุยต่อครับ ดักแทงเข่าขวาครับ หมัดก็ไม่ถึงอีก วันนี้ต่อยไม่ค่อยโดนนะครับ ครั้งที่แล้วนี่ที่ทำไม่ได้ชกกันใหม่เพราะว่ายก5นี่ยอดซูซันนี่โดนหมัดของลมหวนนี่หน้าสะบัดเป็นลำตัดเมฆประยูนไปเลยครับ กลับมาครั้งนี้ก็ยังขึ้นมาในชั่งน้ำหนักเสร็จก็ยังเป็นต่ออยู่นะครับลมหวนประมาณ19ชกไปชกมาเนี่ยโดนแข้งโดนเข่าอ่วมอรไทยครับกับปั้นขวา แต่แทกหมัดซ้ายคืนครับยอดซูซัน ยังใช้สีเสื้อสอโชคนิตยาของลูกพี่นะครับนั่นก็คือกำนันวุฒิศิริศักดิ์สูท่อครับ กำนันคนดัง เจ้าของกะปินิตยาชื่อดังครับ แต่ว่าน่าเสียดายครับ เสียชีวิตไปเมื่อช่วง2 เดือนที่ผ่านมาครับจากอุบัติเหตุรถยนต์นะ ก็เป็นเพื่อนผมเองแหละครับกำนันวุฒิ คนดีๆก็ไปเร็วครับ แต่ว่ายอดซูซันเองก็ยังไม่เปลี่ยนสีเสื้อนะครับ นี่ครับโดนหมัดแล้วครับอ้าวฮุกซ้ายครับ แม่มาขวาหมัดซ้ายครับแม่หมัดหมุนเหวี่ยงนะครับทางด้านของลมหวนครับ คือกำลังที่จะส่งจากต้นแขนนี่มันได้น้ำหนักดีๆนี่มันก็ล้าไปบ้างนะครับเพราะว่าโดนแข้งแล้วก็โดนเข่าไปเยอะครับ เรี่ยวแรงก็ย่อมหดหายครับก็ต้องใช้ลักษณะเวียงๆครับแม่ ชักจะ เดินเดินหยุดหยุด หัวใจอ่ะ1,000,000%นะครับเพียงแต่ว่าร่างกายครับไม่ง้างง้างอุ้ยแข้งขวาขึ้นก้านคอครับเตะคืนดึงหลบได้หมัดขวาตบไปครับ หมดยกที่4ครับ ยกที่5ครับยกสุดท้ายครับเรื่องของราคาต่อรองประมาณ51ครับ ต้นน้ำครับแม่พยายามเดินต่อยครับแต่ว่ายอดซูซันก็ถอยเตะถอยเตะ แล้วก็ถีบครับ แข้งขวาครับลมหวน คุณพ่อคุณแม่นะมาเชียร์ทุกนัดนะครับทางด้านของลมหวนครับ เป็นครอบครัวที่น่ารักอีกครอบครัวหนึ่งครับ ก็เข้าใจแล้วครับหัวอกนักมวยครับ หัวอกคุณพ่อคุณแม่ที่เห็นลูกขึ้นชกบนเวทีบางครั้งนี่แหมลูกจะโดนเยอะ ก็น้ำตาตกในอะครับไม่มีใครอยากให้ลูกเจ็บหรอกครับเพียงแต่ว่าด้วยวิถีทางครับ ตอนนี้เจ็บแน่ครับลมหวนโดนเข้าไปโดนเยอะ ถีบซ้ายไว้ครับยอดซูซัน ถีบซ้ายไว้ครับ แข้งขวาครับเนี่ยครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงล่ะครับคือหัวใจมันสู้ครับ เดินไปก็หวังก็สักปั้งหนึ่งแต่ ปั้งหนึ่งนี่ก็เนี่ยครับอ้าวได้อย่างนี้ครับ ร่างกายมันไม่ไหวแล้วครับมันล้าไปหมดแล้วครับ เงินอัดฉีดก็อยากได้ครับ ชัยชนะก็อยากได้แน่นอนนะฮะ เพื่อไฟต่อไปค่าตัวจะได้เพิ่ม เงินอัดฉีดก็จะไปช่วยให้ชีวิตดีขึ้นหมดยกครับ ยอดซูซันกระโดดโลดเต้นครับ สะใจครับสะใจครับ2ไฟต์ติดต่อกันครับ เอาชนะเหนือลมหวนศิษย์ลมหนาวครับ49 ต่อ 47 3 เสียงนะครับพงษ์พันธ์รัตนสุนทรวิสุทธิ์ยิ่งอุปการและก็สุภาพบุญรอดครับ กลับมาภาคนี้ไปได้ไกลเลยครับยอดซูซันสอโชคนิตยา